ก็อธิษฐานไปในจิตเนี่ย เผื่อพ่อแม่เขารอรับฟังอยู่ก็เขาก็จะรับ ถ้าเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรขอให้เราปรับตัวเราก็แล้วกันเราอย่าไปทำถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมาไม่ดี เราก็อย่าไปทำมัน มันก็หมดปัญหาไป ปัญหาก็คือเรายังติดอยู่กับการที่จะต้องไปบอกพ่อแม่โดยตรง ซึ่งตามเหตุการณ์จริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วเขาจากไปแล้ว ซึ่งความจริงไม่บอกไม่บอกมันไม่สำคัญเท่ากับการทำหรือไม่ทำมากกว่า ไปขอขมาแล้วกลับมาทำเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ มีประโยชน์อะไร แต่ถ้าเราปรับการกระทำของเราจากไม่ดีมาเป็นดี จะบอกเขาไม่บอกมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรใช่ไหมเพราะเขาต้องการให้เราทำความดีอยู่แล้ว